สุขโตสุขฐานังให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทย กับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระธาตุเมืองนครศรีธรรมราช พระธาตุเมืองนครตั้งอยู่ภายในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์ ธรรมยุตนิกาย ปัจจุบันวัดพระมหาธาตุมีพระธรรมวชิรากร สมปองปัญญาทีโป ปริยัติธรรม7ประโยค เป็น เจ้าอาวาส นี่นะด้านนี้คือด้านข้างของพระธาตุเมืองนคร พระธาตุเมืองนครสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 854 ปัจจุบันมีความสูง 55 เมตร 78 เซน ข้างในขององค์พระธาตุเป็นที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้านนี้จะถ่ายมุมสูงให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ นี่นะ ทุกขโตทุกขฐานัง ซึ่งแปลความหมายว่าให้ทุกข์ แก่ท่าน ทุกข์นั้น ถึงตนนะครับ เยจิตตังสัญญเมตสันติ โมกขันติมาละพันธนา ซึ่งแปลความหมายว่าผู้ใดระวางแล้วซึ่งจิต ผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมารนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศภายในวัด พระมหาธาตุวรมหาวิหาร ให้เพื่อนๆดูนิดนึง วัดนี้สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกาย นี่นะ ด้านนี้คือพระประธานภายในพระวิหาร วัดพระมหาธาตุ ส่วนด้านนี้เป็นทางขึ้นไปไหว้องค์พระธาตุ นี่นะ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ